เจอกันเสาร์นี้นะครับ ลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับล่าสุดเลยนะครับวันนี้ 27 มีนาคม 2563 นะครับเตรียมพร้อมเจอกันเสาร์นี้นะครับพร้อมลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับในวันที่ 28 มีนาคมซึ่งตรงกับวันเสาร์นี้นะครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปนะครับเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมหลักฐานต่างๆให้พร้อมที่จะลงทะเบียนเพื่อให้ได้รับเงิน 5,000 บาทกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ การลงทะเบียนนะครับ ที่เรียกว่าเราไม่ทิ้งกัน รับเงิน 5,000 บาทนะครับที่จะเริ่มในวันที่ 28 นี้นะครับ ก็จะมีการ เปิดรับลงทะเบียนโดยไม่มีกำหนดนะครับวันที่ปิดลงทะเบียนนะครับตรงนี้ขอย้ำนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 คือวันเสาร์นี้นะครับ จะมีการเปิดลงทะเบียนโดยไม่มีกำหนดปิดนะครับโดยไม่มีกำหนดปิดการลงทะเบียนนะครับ แย้มออกมาด้วยนะครับคนที่มีสิทธิ์เนี่ยจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปมีอาชีพอิสระหรือลูกจ้างชั่วคราวนะครับตรงนี้ท่านอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ออกมากล่าวถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้ไว้ด้วยนะครับว่าเป็นระยะเวลาให้เนี่ย3 เดือนซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยถึง 15,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการดูแลเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะครับหรือเรียกว่าโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะครับในระยะที่ 2 นี้นะครับ ว่าผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาจะต้องเป็นกลุ่มแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับเช่น ตามมาตราที่ 39 เป็นผู้ประกันตนแบบสมัครใจ และส่งเงินเนี่ยสมทบเข้ากองทุนด้วยตนเองนะครับและยังมีการ ผันตัวออกมาประกอบอาชีพส่วนตัวหรือมีเหตุผลที่ต้องหลุดจากงานเดิมตรงนี้จะเข้าเกณฑ์สามารถลงทะเบียนได้นะครับและอีกมาตราหนึ่งนะครับผู้ประกันตนในมาตราที่ 40 นะครับเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับเป็นแรงงานนอกระบบนะครับตรงนี้ก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนได้นะครับ และคนที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับและยังย้ำอีกนะครับว่าอยากให้กลุ่มแรงงานนอกระบบเนี่ยนะครับ ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์มากกว่านะครับอยากให้ลงผ่านออนไลน์ให้มากๆไม่อยากให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยกันนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับในการแพร่กระจายและการติดเชื้อโควิด -19 ตรงนี้ด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนายลวรณแสงสนิทนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้กล่าวไว้ว่า กลุ่มแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน 5,000 บาทเนี่ยได้ดังนี้นะครับ วิธีการก็คือเข้าไปที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เริ่มลงทะเบียนได้ในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้เป็นต้นไป เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหมด รับลงทะเบียนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีวันหมดการรับลงทะเบียนนะครับ และจะต้องเป็น ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปมีหลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่า เป็นผู้สูงอายุสามารถลงทะเบียนได้ไหมนะครับก็ต้องขอตอบเลยว่าสามารถลงทะเบียนได้นะครับและผู้ลงทะเบียนควรใช้โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อสื่อสารได้นะครับเพื่อที่จะได้รับผลการลงทะเบียนและสิทธิ์ตามมาตราที่กำหนดเนี่ยผ่านทางข้อความทางมือถือนะครับหรือเรียกว่ารับ SMS ได้นั่นเองนะครับก็หมายความว่าโทรศัพท์ของท่านเนี่ยจะต้องรับ SMS หรือรับข้อความได้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่นะครับก็ย่อมมี ระบบข้อความอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เตรียมโทรศัพท์ไว้นะครับแต่การลงทะเบียนท่านสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนี่ยสามารถทำผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีโทรศัพท์รุ่นแพงๆที่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็ได้นะครับเพียงแค่ท่านเนี่ยไปไหว้วานนะครับลูกหลานญาติคนใกล้ตัวนะครับหรือคนที่สนิทเนี่ยให้เขาช่วยเข้าอินเทอร์เน็ตผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะครับและลงทะเบียนให้ก็ได้นะครับเพียงท่านเนี่ยมีมือถือและก็มีเบอร์มือถือที่สามารถรับส่งข้อความได้ก็เป็นอันเพียงพอนะครับในเรื่องนี้นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นช่องทางการรับเงินนะครับหลายคนก็สอบถามเข้ามาอย่างมากมายนะครับ ว่าถ้าไม่มีพร้อมเพย์แล้วจะต้องไปทำไหมนะครับนายเอกก็ต้องขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าใครมีพร้อมเพย์แล้วก็สามารถระบุเป็นพร้อมเพย์ก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีพร้อมเพย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้พร้อมเพย์ก็ได้นะครับสามารถรับเงินได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือทางธนาคารนะครับทุกธนาคารนะครับโดยท่านเนี่ยจะต้องมีบัญชีธนาคารอย่างน้อย1ธนาคารนะครับธนาคารอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นธนาคารออมสินนะครับหรือธกส.เป็นธนาคารใดก็ได้เพียงท่านเนี่ย ไปเปิดบัญชีไว้นะครับแล้วก็นำเลขบัญชีธนาคารเนี่ยมาใช้ในการลงทะเบียนนั่นเองนะครับซึ่งหากท่านลงทะเบียน เรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านก็ จะได้รับทำการตรวจสอบคุณสมบัติว่าท่านเนี่ยเข้าเกณฑ์ตามที่กระทรวงการคลังได้กำหนดไว้หรือไม่และจะดำเนินการ ให้การจ่ายเงินเนี่ยนะครับจำนวน 5,000 บาทเนี่ยภายใน 7 วันทำการนะครับถ้า ลงทะเบียนวันที่ 28 นะครับก็น่าจะจ่ายเงินได้นับไปอีก 5 วันนะครับสมมุติเราลงทะเบียน 28 เลยนะครับก็นับไปอีก 5 วันก็เป็น 29 30 31 1 2 วันที่ 2 เมษายนนะครับ หรือ วันที่ 3 4 4 ไม่วันที่ 2 ก็วันที่ 4 เมษายนนะครับก็สามารถรับเงินได้นะครับให้มั่นใจที่สุดเลยรีบลงทะเบียนนะครับในวันที่ 28 ท่านก็จะได้รับเงินถัดไปอีก 7 วันทำการนั่นเองถ้าท่านลงทะเบียนวันที่ 28 ผ่านท่านจะได้รับเงินในวันที่ 4 เมษายนนั่นเองนะครับ ทั้งนี้การลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนี่ยนะครับ จะไม่มีการจำกัดโควต้านะครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนคนนั่นเองนะครับ ลงทะเบียนกี่คนก็ได้นะครับ เพราะหากมีผู้ลงทะเบียนเนี่ยเยอะนะครับ แต่จะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะครับว่ามีคนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยกี่คนอาจจะมากกว่า 3 ล้านคนก็เป็นได้นะครับ ทางกระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ตรงนี้หากผู้ใดท่านใดนะครับ ยังไม่สามารถลงทะเบียนผ่านออนไลน์ได้ด้วยตนเองได้นะครับ ก็ต้องขอความร่วมมือให้ท่านเนี่ยขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้ชิดนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับเมื่อกี้นะครับ ในการช่วยกันลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ call center ธนาคารกรุงไทยจำกัดนะครับ หมายเลข 02 111 1444 นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์ call center นะครับ ที่จะขอรับเงินช่วยเหลือเนี่ยนะครับ 5,000 บาทเนี่ยนะครับ ไปที่เบอร์ 02 111 1144 นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลนะครับทั้งหมดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เผื่อใครหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปนายเอกก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ